พบกับผมบอมชญาดล ฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาถ่ายความคืบหน้าในการเลี้ยงกระต่ายนะครับ เผื่อ ท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงหรือว่าผมเลี้ยงไปแล้ว เจ็ดแปด เดือน ถึงยังน่าจะประมาณเจ็ดเดือนครับว่าเป็นยังไงบ้าง การพัฒนาของที่ผมเลี้ยงเป็นยังไง ชมกันเลยนะครับ ครับผมนี่คือคอกกระต่ายผมนะครับ ก็จะรกๆหน่อยครับ ช่วงนี้ให้หญ้ามันจะรกหน่อย ไม่ยังไม่ได้กวาดเลย ตอนนี้ลูกรุ่นแรกโตแล้ว รุ่นแรกคลอดวันที่สิบสี่เดือนสองนี่ครับ มันจะมีป้ายเขียนไว้ ก็เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ตัวใหญ่แล้ว กินอาหารเม็ดได้แล้ว ตัว ตัวนี้มันเป็นลูกของข้องนี้นะครับมันมันมุดไปเล่นกับทางนั้น แม่นี้ให้ลูกสามตัว นี่แม่พันธุ์ไทยนะครับแม่พันธุ์ไทย ดู นี้นิวซีแลนด์ไว้ ตัวนี้คลอด สิบสี่เดือนสามนี่ครับลูกน้อย ตัวนี้ให้ลูกสี่ตัวรอดทั้งสี่ กรงต่อมา คลอด สิบสามเดือนสอง แล้วก็ข้างบนนี้สิบสี่เดือนสามนี้ก็คือผสมใหม่แล้ว ผสมใหม่รอบที่หนึ่งแล้วนะครับ คอกนี้ให้ลูกห้าตัวรอดทั้งห้าตัวเลย นี่ครับมีตาแดงด้วย ตาแดงตาดำขาวสี่ตัว สีออก ดำดำหนึ่งตัว ตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์นิวซีแลนด์ไว้นะครับ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะเข้าสามโลแล้วล่ะหนัก พอสมควร นี้พันธุ์ไทยแม่สีดำ แม่สีดำให้ลูก ให้ลูกสี่ตัวรอดทั้งสี่ตัวคอกนี้ อันนี้เดือนกว่าละเดี๋ยวจะแยกละ ตัวนี้ พันธุ์ไทย ตัวนี้ผสมไม่ติด ได้ผสมใหม่เมื่อวาน รอบแรกไม่ติดรอบแรกผสมวันที่สิบแปดเดือนสองไม่ติดนะครับเลยไม่คลอด กระต่ายตั้งท้องหนึ่งเดือนนะครับ นี่นิวซีแลนด์ไว้เหมือนกัน ลูก มองยังไม่ค่อยชัดเลยครับมันเอาขนปก ผมก็เขาห้ามจับครับเพราะว่ากลิ่นเราเข้าไปแล้วมันจะกัดลูกตัวเอง ก็เลย น่าจะรอดหมดครับแต่ยังนับจำนวนยังไม่แน่ใจ เห็นคร่าวๆน่าจะสี่ตัว มีดำหนึ่งขาวขาวสาม ตัวนี้ เป็นพันธุ์กำมะหยี่ แต่ผมไม่มีพ่อพันธุ์กำมะหยี่ก็เลยผสม ผสมพันธุ์ไทยสีขาว ออกมาตาแดงหมดเลย นี่ครับ ข้อสาม รอดทั้งสามเลย เป็นแม่สาวหมดนะครับทั้งหมดนี้ไม่เคยมีลูกนี่เป็นลูกครั้งแรกเลย ก็สิบหกเดือนสองผสมใหม่แล้ววันที่เก้าเดือนสาม ตัวนี้นิวซีแลนด์ไว้เหมือนกัน คลอดสิบสองเดือนสาม นี่ครับ ผสมวันที่สิบสี่เดือนสอง แต่มันน่าจะผสมก่อนหน้านั้นละ มันคลอดวันที่สิบสอง เดือนสาม มันคลอดก่อนสองวันน่าจะตอนช่วงจับไปผสมแล้วไม่ได้เขียน ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่า โอ้มีลายลายด้วย ไม่รู้ว่าคลอดกี่ตัวเพราะว่ามันเอาขนปกไว้อยู่เราก็ไม่ยุ่งนะครับถ้ามันเลี้ยงลูกแล้วเราไม่ต้องยุ่งมัน ตัวนี้ไม่สบาย เป็นพ่อพันธุ์พันธุ์ไทยตั้งแต่ ตัวแรกของคอกตัวแรกของฟาร์มเลย มันน่าจะ ตอนแรกมันจามบ่อยๆแล้วก็ พอจามไปปุ๊บหูก็เริ่มตกคอเริ่มเอียงอาหารก็ไม่ค่อยกิน นี่พันธุ์แคะเป็นตัวผู้ แฟนเขาเป็นตัวเมีย ตายไปแล้ว ก็เลยเหลือตัวผู้ยังหาตัวเมียให้ไม่ได้เลยหาแฟนให้ไม่ได้เลย อยู่ตัวเดียวพันธุ์แคะ นี้ ตัวเมียครับ ไม่ท้องไม่เป็นสัตว์สักที ดูหูมันครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นโรคกระต่ายก็คือ เป็นโรคผิวหนัง ผมฉีดไอโบมิกไปแล้วเมื่อวานก่อนเอง ก็เริ่ม เริ่มหลุดลอกแต่ก่อนมันพอกทั้งทั้งหูเลย พอผมฉีดไปมันเริ่มเริ่มหลุดลอก เดี๋ยวจะสังเกตดูว่ากี่วันจะหายนะครับจะได้เป็นข้อมูลบอก เป็นข้อมูลจะได้บอกกันต่อไป ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้นิวซีแลนด์แต่มันเป็นผสมมันเป็นสีตัวใหญ่มากเลยครับนี่ ตัวผู้สี่ตัวตรงนี้สี่ตัวเป็นตัวผู้หมด นี่ครับเราก็ขายนะครับตัวผู้ตัวเมียเราก็แบ่งขายครับถ้าใครสนใจก็ โทรมาสอบถามได้แบ่งแบ่งกันเลี้ยงครับ เป็นเครือข่าย ตัวนี้น่าจะสามโลกว่าแล้วนะ ใหญ่มากครับ ใหญ่ๆเกือบเท่าจอยเอ็นเนี่ย ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ มีพ่อพันธุ์สี่ตัว ครับ ตัวนี้ขาไม่ดีเป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ละ รอจำหน่าย ตัวนี้พันธุ์ไทย คลอดสิบห้า เดือนสาม กี่ตัวก็ไม่รู้มันทำรังไม่ให้ดูเลย ตัวนี้ผสมพร้อม พร้อมคอกที่แล้วแต่ไม่คลอด แม่ตัวนี้มีปัญหาไม่เลี้ยงลูกนะครับเคยคลอดลูกมาแล้วสาม คอกไม่เลี้ยงสักคอก รอบนี้ผสมแล้วก็ไม่ออก ผสมใหม่แล้ววันที่สิบแปด ครั้งที่หนึ่ง วันที่ยี่สิบเอ็ดครั้งที่สอง กระต่ายเป็นสัตว์สิบสี่วันนะครับให้ความรู้ไปด้วยเป็นสัตว์สิบสี่วัน ก็คือขึ้นขึ้นสิบสี่วันถึงจะลงนะครับ ภายในสิบสี่วันเราก็ ผสมสัก สามครั้งของผมผสมสามครั้ง อาจจะ วันเว้นวันหรือสามวันทีก็ได้ครับเพื่อความชัวร์นี่นิวซีแลนด์ไว้ คลอดสิบสองเดือนสามนะครับผสมแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนสอง สามสิบวันสามสิบเอ็ดวัน นี่ ขาวล้วนตาแดง ตัวใหญ่ครับนี่ สิบ สิบวันสิบวัน สิบวันพอดี ตัวใหญ่มากเลยสิบวัน นี่แม่ให้ลูกหกตัว อาหารเราก็จะมีให้หญ้าแห้ง คือเราตัดหญ้าแล้วก็ตากแดดไว้ครับมันจะได้เก็บรักษาได้นานบางทีก็ให้สดเลย ตัวนี้ ผสมรอบแรกไม่คลอดนี่ผสมใหม่แล้ววันที่สิบแปดที่แล้ว นิวซีแลนด์ไว้เหมือนกัน ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้นิวซีแลนด์แต่ตัวนี้ไม่เคยทับเลย เอาตัวเมียลงไปทีไรกัดทุกทีไล่กัดกันเลือดสาดเลย ก็เลยให้อยู่ ไปก่อนอาจจะยังผสมพันธุ์ไม่เป็น นี่ก็นิวซีแลนด์ไว้น่าจะท้องครับมันมันหอบหอบ ผมผสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนสอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองวันที่สามเดือนสาม ก็รอลุ้น ว่าจะออกไหม ตัวต่อไปนี่ก็ตัวผู้ ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ผสมเก่งมาก นี่ก็ เป็นฟาร์มกระต่ายของ ชญาดล ฟาร์มนะครับ อาหารเราใช้อาหารเป็นอาหารเม็ด ครับ นี่อาหารเสริมเป็นอาหารหมู หมูตัว เขาเรียกว่าตัวก่อนส่งตลาดตัวสุดท้ายกับหญ้าแห้งเป็นผมใช้เป็นแพงกูล่าแห้ง มีแปลงหญ้าแพงกูล่า ระบบน้ำก็ ด้านนี้ปลายสาย เป็นระบบน้ำลูกลอยอัตโนมัติไม่ต้องเติม ใช้ลูกลอยแต่นี้นี่ครับหน้าร้อน หน้าร้อนเราเลยต้อง ช่วยพัดลมหน่อยโดยใช้ เทอร์โมมิเตอร์ควบคุมนะครับ นี่มีอุณหภูมิวัดด้วย สามสิบสามตอนนี้ สามสิบสามจุดหนึ่ง ผมตั้ง ถ้าร้อนเกิน สามสิบหกจุดสี่ พัดลมจะทำงานนะครับวันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกมันก็เลยไม่ทำงาน คือถ้าอากาศร้อนมันก็ทำงานอัตโนมัติอากาศเย็นมันก็หยุด นี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับมาลองก่อนก็เลยวางไว้แบบนี้ อนาคตคิดว่าจะสองตัวนะครับสองตัวมุมนั้นตรงกล่องแดงตรงหนึ่งแล้วตรงนี้ พัดสายไปสายมา คือกระต่ายพอร้อนแล้วมันผสมไม่ค่อยติดนะครับเขาว่างั้น ผมก็ ผมก็กลัวมันร้อนนะครับ สงสารมันเห็นมันหอบเวลามันร้อนมันหอบครับ ผมเป็นน้ำบาดาลจะมีคราบหน่อยนี่ลูกลอย เมื่อวานก่อนเอาวิตามินให้มันกินเวลาน้ำตก น้ำก็จะ ขึ้นมา ครับแล้วก็ใช้แรงโน้มถ่วง นี่ต่อต่อขึ้นมาครับ สนใจอยากเลี้ยงหรือว่า มีอะไรชี้แนะ บอกกล่าว ก็บอกกันหน่อยครับผมก็มือใหม่ครับนี่คือคอกแรก ที่ลูกออกนี่คือรุ่นแรกเลย ก็น่าจะยัง ปล่อยอยู่ครับถ้าใครอยากเลี้ยงใครอยากได้ก็ขายอยู่ จำหน่ายถ้าใครสนใจ เลี้ยงกระต่ายเพื่อ จำหน่ายนะครับ <coughs> จำหน่ายมีสองอย่างครับจำหน่าย จำหน่ายสวยงาม มีจำหน่ายเป็นสายเนื้อ คืออาจจะ ความต้องการของตลาดด้านไหนก็เราก็จำหน่ายได้หมด ครับก็ขอจบ การเยี่ยมชมฟาร์มกระต่ายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ